สวัสดีครับ ผมสมหมายเจอีสูงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์วันนี้เรามาดูรถ สี่ประตูตัวสูงเกรด Z เกียร์ออโต้เครื่องพันเก้า สีเทาสีนี้เลยนะครับ สีนี้เป็นสียอดนิยมเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันว่า รุ่นนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มี อ่าอะไรดีสำหรับรุ่นนี้ที่ลูกค้าออกรถค่อนข้างเยอะนะ นะครับ เรามาดูด้านข้างก่อน รุ่นนี้จะมีเรื่องลายล้อนะ เอกลักษณ์ของเขาเลยเกรด Z นะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนล้อไม่มีการจัดทรง อ่าลายล้อจะมีลายเป็นลายนี้เลย เป็นลายสีเงินนะ ดุมล้อจะมีโลโก้อีซูซุสีเงินอยู่ นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีวงแหวนสีเงิน น็อตล้อสีเงินนะนะครับ นี่ขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ลายดอกยางเป็นแบบนี้นะนะครับ วิ่งถนนปกติบ้านเรานี่ก็ใช้ลายแบบนี้เลยนะครับ อ่าเกาะถนนดี แล้วก็ เสียงไม่มีเสียงดังด้วยนะครับ ลายนี้เวลาวิ่ง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะ มาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะ ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก นี่ นะครับ ให้ความปลอดภัยนะครับ เวลาเราวิ่ง นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี แบบนี้นะครับ ด้านข้างมีโลโก้อีซูซุสีเงิน เป็นไฮแลนเดอร์นะ ส่วนกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะเกรด Z มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in อ่าให้ความชัดเจนปลอดภัยเวลาขับขี่นะ เวลาเลี้ยวนะครับ แล้วก็มือจับสีเงินสวยงามแบบนี้เลย มีสัญญาณขโมยด้วยนะตัวนี้นะครับแบบนี้เลย นะครับ ที่ปัดน้ำฝนน้ำขึ้นที่ก้านปัดนะตัวนี้ น้ำขึ้นที่ก้านปัดแล้วก็จะมีกระจก นะครับ เป็นแบบอัดซ้อนนะ เป็นกระจกนิรภัยนะ เวลาแตกแล้วจะไม่บาดนะครับปลอดช่วยเรื่องความปลอดภัยนะ เสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานนะครับ อ่า ส่วนฝากระโปรงโฉมสองพันยี่สิบสี่เป็นแบบนี้นะ มีเส้นสายเพิ่มขึ้นมานะครับ มีสันเพิ่มขึ้นมาสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วย ส่วนไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี นะ มาพร้อมไฟไฟ daylight นะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ไฟ daylight นี่จะติดตอนที่เราวิ่งออกตัวนะ ตัวนี้นะครับ แสงสีขาว ให้เห็นชัดเจนเวลากลางวัน สามารถปรับระดับได้ตามระดับน้ำหนักบรรทุกนะตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี นะ เกรดเกรด Z นะครับ ถ้าเป็นเกรดที่ต่ำกว่านี้เกรด L จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะ จะเป็นหลอด แต่ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ไฟออกมาเป็นสีขาวนะ ไฟตัดหมอก มาพร้อมกับกรอบ ส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้า โฉม สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเป็นแบบนี้เลย มีโลโก้ อีซูซุ สีเงินนะ มีเส้นคาดตัวผ่านตัวโลโก้ อีซูซุ สีเงินนะครับ เป็นสีเทา ออกสีเงินหน่อยนะครับ แล้วด้านล่างนี่ก็ตกแต่งด้วยสีเทาเงา รังผึ้งนะ ด้านหน้าเป็นรังผึ้งช่องอากาศขนาดใหญ่นะ ทำให้อากาศไหลผ่านไประบายอากาศที่อินเตอร์คูลเลอร์ได้ง่ายนะนะครับ รุ่นนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะ ช่วยระบายความร้อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะ แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันนะเมตร แล้วก็ นะครับ รอบเครื่องยนต์สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน รอบนะ แรงบิดนะครับ แรงบิดนี่ดีมากๆเลยนะครับ เวลาเราวิ่งทางไกลนี่กำลังเหลือเฟือเลยนะ นะครับ อ่า ส่วนด้านข้างเป็นแบบนี้เลย มีเส้นสายจากด้านหน้าสู่ด้านท้ายนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านประตูนี่จะมีคานเหล็กนิรภัยด้วยนะนะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะ เซฟ เวลามีอะไรกระแทกด้านข้างนะ กระจกมองข้างนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ภายนอกนะนะครับ บันไดชายบันไดนะครับ เป็นทูโทนนะ มีเส้นสายนะครับ กันลื่นด้วยนะครับ แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวมิติตัวรถนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ มิล นะครับ ยาวเลยนะครับ สมส่วนมาก แล้วก็ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ความสูงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิล นะครับ ส่วนมิติกระบะนะ ที่ลูกค้าเอาไปใส่ของนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ ความกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ความสูง ของตัวพื้นกระบะนะครับ ที่ใส่ของนี่ สี่ร้อยเก้าสิบ มิลนะ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบนี้นะ นะครับ มีเส้นสายขึ้นมา แล้วก็มีกล้องสองหลังนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะ เวลาเบรกนี่เห็นชัดเจนนะ เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ มีไฟทับทิมด้านล่าง แล้วก็กันชนท้ายสอง สองสเต็ปนะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้าด้านหลังนะ เวลามีฝ้าจับด้านหลังสามารถละลายฝ้าได้ แล้วก็จะมีเบรกตรงที่สาม เวลาเราเบรกเราเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่มีโลโก้เกตแซดด้วยด้านท้ายนะครับ อันนี้ ลุยน้ำช่วงหน้าฝนลุยน้ำดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ลุยน้ำก็ใกล้เคียงกับโฟวินนะ ความสูงมิติตัวรถลุยน้ำใกล้เคียงกันเลยนะครับ แปดร้อยมิลลิเมตร อ่า มาดูภายในนะครับ อ่า แผงประตูเป็นแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทาง ขึ้นลงนะครับ เข้าออกสี่ทิศทางเลย ส่วนกุญแจจะเป็นแบบนี้นะ กุญแจเป็นแบบโมเลเซอร์นะครับ นี่เป็นกุญแจนิรภัยนะ ถ้าลอกเลียนลาย ลอกแบบลายมาแล้วไม่สามารถสตาร์ทรถติดนะครับ ตัวนี้ อ่า ส่วนพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ดูพวงมาลัยอีกทีนะนะครับ เป็นตกแต่งด้วยโครเมียมนะตัวนี้ นะครับ เดินได้จริงสีขาว แล้วก็เป็นหนังด้วยนะครับ ตรงนี้จะมี cruise control เนาะล็อกความเร็วได้ เวลาขับขี่ทางไกลลดอาการเมื่อยล้านะครับ ตรงกลางนี้มีโลโก้นะครับอีซูซุสีเงิน ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีปรับเครื่องเสียงนะนะครับ เกรด Z เกียร์ออโต้ยกสูง นี่ไฟหน้าไอตัวจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบ แอล อี ดี นะนะครับ ส่วนคอนโซลหน้ากระจกกุนุ่มเลยนะ ตรงกลางนี่ก็จะมีนะครับที่ใส่ของได้นะนะครับ มีไฟฉุกเฉินตรงกลางนะนะครับ เดินได้จริงด้วยตรงนี้เดินได้จริงสีขาวนะครับ เสา A มีที่ดึงตัวขึ้นด้วยขึ้นลงสบายนะตรงนี้นะครับ อ่า เบาะนั่งเป็นแบบนี้เลยนะ นะครับ เป็นแบบคูลแม็กนะครับ แล้วก็เดินได้สีขาวด้วยนะครับ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะ แล้วก็ นี่ มีที่ปุ่มปรับแอร์เป็นแบบมาตรฐานนะครับ หัวเกียร์เป็นแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยโครเมียมเลยนะ สวยงามแบบนี้เลย แล้วก็สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ เวลาขึ้นลงทางชันนี่ มีระบบช่วยเรื่องการขับขี่ขึ้นลงทางชันได้ด้วยนะครับ รุ่นเกรด Z มี ตัวระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรีด้วยนะครับ มีระบบ อี เอส ซี นะครับ ควบคุมการทรงตัวได้ด้วยนะ ตัวนี้มีระบบเยอะมากมายเลย ช่วยเรื่องการขับขี่นะ เกรด Z แต่ราคานี่ไปได้เลยนะ เกรดกลางๆนะครับ สูงกว่าเกรด L แต่ต่ำกว่าเกรด แซด พี นะ ภายในเป็นแบบนี้เลยกว้างนั่งสบายนะ นะครับ ระยะห่างนั่งระหว่างผู้ขับขี่กับผู้โดยสารนี่ด้านหน้านี่ห่างกันเยอะเลยนะครับ เวลานั่งแล้วอึดอัดนะครับตัวนี้ แล้วก็เสา A นี่ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยนะเสา A นี่ นะครับ ไม่บดบัง เห็นชัดเจนปลอดภัยนะเวลาขับขี่นะครับ ตัวนี้ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นก็จะมีเรื่อง Airbag คู่หน้านะครับ มี Airbag ให้สองใบนะรุ่นนี้ แล้วมีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ มีระบบ อี เอส เอส นะครับ เวลาเบรกฉุกเฉินเบรกให้มีไฟเบรกติดให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่ภายในแล้วหลังคานี่นะครับ มีลำโพง surround ด้วยนะ มีลำโพงให้ถึงแปดตัวเลยนะ เกรด Z เกียร์ออโต้ เครื่องพันเก้านะ ภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับ จุดเล็กๆต่างๆ เล็กๆน้อยๆเราก็เข้ามาดูรถได้นะ นะครับ ตรงนี้ นี่ตกแต่งด้วยวัสดุเงาดำด้วยนะ กรอบของช่องแอร์ก็ตกแต่งวัสดุเงาดำเหมือนกัน ตรงนี้ใส่แก้วน้ำได้อะไรได้ น่าใช้มากๆเลยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูตอนสองกันเนาะ เรามีรถดูเรื่อยๆนะครับ ตอนสองนี่นี่ แผงประตูตรงนี้ด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยแผงประตูนะครับ มีมิติลายเพชรด้วยนะตรงนี้ เสาบีมีที่ดึงตัวขึ้นนะ นี่มีที่ใส่เอกสาร ด้านหลังของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ มีแอร์ตอนสองนะ มีช่องเสียบ โทรศัพท์ด้วยนะครับ เป็นไทเป็นแบบไทซีเลยนะ ส่วนเบาะนั่งนี่ฝั่งคนขับฝั่งด้านหลังนี่ก็จะมีปรับพับแยกหกสิบ สี่สิบได้นะ แล้วก็ตรงกลางนี่มีที่พักแขนด้วย มีใส่ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะ นี่กว้างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีไฟฟ้าด้านหลัง หลังคาเป็นแบบนี้นะครับ กว้างนั่งสบายแบบนี้เลย ราคาค่าตัวสี่ประตูนะครับ เกรด Z เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นยูโร สี่ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะนะครับ ถ้าเป็นยูโรไฟก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน เพิ่มหมื่นหมื่นห้าพันบาท ครับ ยังไงลูกค้าไงก็เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจรุ่นนี้เป็นเกรดที่ลูกค้าออกรถค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยครับในช่องช่องนี้นะครับ ช่อง YouTube สมหมายนะครับ อีซูซุ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับ ยังไงเราจะมีรถต่างๆมาให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ